สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะครับ เราสองคนวันนี้จะมาอัปเดตราคาปลาเนื้อแต่ละพื้นที่ครับว่าราคานั้นเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวขอเริ่มต้นจากคุณต้นก่อนละกันครับ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ภาคกลางนะครับอ่าตอนนี้ครับราคาปลานิลในส่วนของโซนนครปฐมบางเลนนะครับ ราคาจับเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ บาทครับอ่าแล้วก็มาในโซนในส่วนของสมุทรปราการชลบุรี ฉะเชิงเทราปราจีนบุรี ราคาจับเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงสี่สิบแปด บาทครับ ส่วนราคาปลาทับทิมภาคกลางตอนนี้นะครับ ราคาจับเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ถึงเจ็ดสิบแปด บาทครับ
ครับผมส่วนราคาปลาเนื้อในเขตภาคเหนือนะครับผมราคาปลานิลอยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า บาทครับ ราคาปลาทับทิมอยู่ที่กิโลกรัมละ แปดสิบถึงแปดสิบสี่ บาทครับ ต่อไปจะเป็นในพื้นที่ในเขตภาคอีสานครับ เหลิมเองจะขอรวมภาคอีสานเหนือ อีสานล่าง อีสานกลางครับผม ในส่วนของราคาปลานิลอยู่ที่ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ บาทครับ ในส่วนของราคาปลาทับทิมจะอยู่ที่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า บาทครับ
แล้วก็มาในส่วนของทางภาคใต้นะครับ ตอนนี้นะครับราคาปลานิลบ่อนะครับ ราคาจับเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบแปดถึงห้าสิบห้า บาทครับ ส่วนปลานิลกระชังตอนนี้ราคาจับเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบห้าถึงหกสิบสอง บาทครับ อ่าและในส่วนของปลาทับทิมนะครับ อ่าราคาจับตอนนี้นะครับ อยู่ที่ราคา เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบสอง บาทครับ ครับผมก็วันนี้เราก็มาอัปเดตนะครับ อ่าราคาปลาในแต่ละพื้นที่นะครับ แล้วก็ในช่วงสัปดาห์นี้ทางฟาร์มเราเองก็จะมีการออกบูธ
อ่าใช่ครับ
ครับในในงานไทยอควาเอ็กซ์โป สองพันยี่สิบสอง นะครับ
จัดขึ้นที่โรงแรมซันไลต์ลากูน อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ครับ แล้วก็ในวันที่สี่ครับ ช่วงบ่ายนะครับจะมีการเปิดตัวสมาคมผู้เลี้ยงปลานิลและปลาทับทิมแห่งประเทศไทยนะครับ ก็คืออยากจะชวนพี่ๆน้องๆเนาะที่เลี้ยงปลาครับได้ได้มาร่วมกิจกรรมในงานกัน
อ่าใช่ ครับผม
แล้วก็ยังไงก็สามารถอัปเดตข้อมูลข่าวสารได้ในที่
นะครับในที่เอ่อ
Facebook เรา
ทาง Facebook YouTube TikTok แล้วก็ Instagram ครับ search เข้าไปที่ PC Farm Thailand ครับ
วันนี้เราก็ขอตัวก่อน
ครับผม
แล้วไว้เจอกันเทปหน้าครับ
ครับ ครับ แล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ